ข่าวทุกคน เตรียมดันผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่จะลงจอเงินในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับเรียกได้ว่าใกล้จะเป็นดาราเต็มตัวแล้วครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผลงานของน้องครับก็จ่อคิวรออยู่นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ และในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าพ่อโจออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าภาพยนตร์คายอ้อจะมีการจำหน่ายบัตรแข็งล่วงหน้าก่อน เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะสนับสนุนอุ๋งอิ๋ง อยากจะสนับสนุนองค์กรนะครับ สามารถทักไปได้เลยครับทุกคนที่ Facebook บอสโจเยมนิน แล้วก็แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองนะครับ แน่นอนครับทุกคนตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับที่จ่อคิวรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีต่างๆครับทุกคนที่ติดต่อเข้ามาอย่างล้นหลาม ซึ่งบอสโจโยมนินก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับเมื่อวานนี้มีทีวีหลาย ๆ ช่อง และหลาย ๆ รายการครับที่เตรียมจะเชิญพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปออกนะครับเรียกได้ว่าจ่อคิวรอเยอะมากๆเตรียม support ผลงานกันดีกว่าครับเวลาที่พ่อลูกคู่บุญเนี่ยไปออกรายการไหน เอฟ ซี แฟนคลับก็เตรียมไปถล่มได้เลยนะครับและยิ่งผลงานของน้องนะครับก็ใกล้จะลงจอเงิน นับถอยหลังได้เลยครับทุกคนวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมกับเพชรชาวดิน ซึ่งบอสโจก็ออกมาเปิดเผยแล้วครับทุกคนเขาจะมีการถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วยกับนักดนตรี สามสิบ กว่าชีวิตครับทุกคนที่จะมาถ่ายทำเป็นดนตรีประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับยิ่งใหญ่อลังการมากๆ และบอสโจครับทุกคนก็เผยว่าใช้งบเนี่ยสูงสุดตั้งแต่เคยใช้มากับการถ่ายทำ เอ็ม วี เลยนะครับโอ้โห นักดนตรี สามสิบ กว่าชีวิตครับทุกคนกับการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียวครับ และได้อาจารย์เรียบเรียงอย่างอาจารย์จินนี่ภูไทยครับที่ได้มาทำดนตรีให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เพชรชาวดินของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เชื่อว่าหลายคนที่ได้ฟังแล้ว ก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยจะต้องดังอย่างแน่นอนสำหรับเพชรชาวดิน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนมารอ support ผลงานกันนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นขวัญใจมหาชนของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ซึ่งอิมมองว่าน้องเนี่ยเหมาะกับคำว่าขวัญใจมหาชนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าน้องได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามจาก เอฟ ซี แฟนคลับในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีครับทุกคนรวมถึงการสร้างสรรค์ผลงานของน้องนะครับทุกคนในแต่ละวันเราจะเห็นได้ว่าน้องสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางด้านการแสดงนะครับ รวมถึงผลงานการร้องเพลงต่างๆครับทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่ามีภาพหลุดออกมานะครับนั่นก็คือ ภาพอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องไห้ในขณะที่ถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อแปลว่าน้องเนี่ยอินกับบทมากๆครับทุกคนจนทำให้อุ๋งอิ๋งร้องไห้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้น่าติดตามมากๆ แล้วอิงข่าวกระแสเชื่อเหลือเกินว่าวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเป็นปรากฏการณ์ให้ทุกคนเนี่ยไปรวมตัวกันหน้าโรงหนังหรือว่าหน้าโรงภาพยนตร์คายอ้อนั่นเองเชื่ออย่างนั้นครับทุกคนและมาดันยูส่งอีหลาน้อยให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทุกคนไปสู่ประสบความสำเร็จอย่างที่น้องเคยพูดเอาไว้ดันให้ถึงห้าร้อยล้านดันให้ถึงพันล้านกันครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ย คืออาจจะได้ไปเดินพรมแดงต่างประเทศก็ได้เนาะเหมือนที่หลายๆคนนะครับพูดเอาไว้พี่ๆอินฟลูเอนเซอร์บอกว่าไม่แน่นะถ้าคายอ้อประสบความสำเร็จอาจจะได้ไปเดินพรมแดงกับทุกคนที่เทศกาลหนังเมืองคานก็เป็นได้นี่อันนี้ไม่ได้คิดเล่นๆนะครับ เป็นไปได้ครับทุกคนถ้าคายอ้อประสบความสำเร็จและ เอฟ ซี แฟนคลับดันยูส่งพลังครับทุกคนให้คายอ้อครับทุกคนประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้หรือว่ากระแสอะไรต่างๆนั่นเองครับเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับจะมารวมตัวกันตรงนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับทุกคนรอสนับสนุนผลงานน้องกันดีกว่านะครับเอ่อเข้าใจอยู่ช่วงนี้พ่อแม่อาจจะ hurt ในเรื่องของรางวัลอะไรต่างๆแต่ว่ามิมองว่าอุ๋งอิ๋งเหมาะกับคำว่าขวัญใจมหาชนมากกว่าคำว่ายอดนิยมเนาะเพราะว่ายอดนิยมน้องเป็นอยู่แล้วนะครับน้องก็เป็นไอดอลของ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่แล้วเป็นไอดอลของเยาวชนรุ่นใหม่อยู่แล้วครับที่ทำให้เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยออกมาทำตามความฝันของตัวเองออกมาหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวนะครับออกมาสู้ชีวิตเพื่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวเพราะฉะนั้นมี่มองว่าน้องเป็นคนที่ยอดนิยมอยู่แล้วแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวินาทีนี้ทุกคนควร move on นะครับแล้วก็ออกมาสนับสนุนผลงานน้องกันดีกว่าแล้วก็เร็วๆนี้วันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถูกรับเชิญกันทุกคนไปที่ อนุสาวรีย์สมรภูมิครับทุกคนในวันที่หนึ่งนะครับเป็นการไปเล่นคอนเสิร์ตกับพ่อโจด้วยกับทางด้านลูกทุ่งสแควร์นะครับแน่นอนครับวันนั้นอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยรับปากแล้วกับบอสโจว่าไปด้วยแน่นอนนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นหลังจากภาพยนตร์คายอ้อ นะครับได้มีการแบบว่าได้ on เสร็จแล้วเราเนี่ยก็จะมีการไป on tour กันครับทุกคนทั้งอุ๋งอิ๋งเองเชื่อว่าภาพยนตร์ออกนะครับกระแสของน้องต้องเปรี้ยงกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรางวัลวิ่งเข้าหาอย่างแน่นอนครับทุกคนเราไม่ต้องวิ่งเข้าหารางวัลนะครับคำนี้ใช้ได้เลยนะพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำพูดแล้วเมื่อคืนนี้นะครับแอบไปฟังพี่นิกกี้พูดหลายคำพูดอยู่เมื่อวานนี้ก็มีหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นครับทุกคนเตรียมดันยูส่งอีหลากันครับในเรื่องของผลงานจะดีกว่าเนาะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงต่างๆพ่อโจเผยแล้วนะครับว่าไปดูภาพยนตร์คายอ้อเนี่ยสองเพลงก็คุ้มแล้วนะทุกคนสองเพลงคือคุ้มแล้วนะเพชรชาวดินแล้วก็มีอีกหนึ่งผลงานเพลงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร่วมร้องวิมเชื่อว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ ทุกคนรอฟังเพลงประกอบเพราะว่าบอสโจยมนินทร์ก็เผยว่าจะไม่มีการปล่อยออกมาก่อนอย่างแน่นอนสำหรับเพชรชาวดินนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะฟังเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นโอ้ทุกคนตื่นเต้นนะเป็นปรากฏการณ์จริงๆแล้วก็อิ่มข่าวกระแสดีใจมากๆเลยที่ได้เป็นส่วนเล็กๆนะครับในภาพยนตร์เรื่องนี้เชื่อว่าทุกคนที่มีส่วนร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความภูมิใจหมดเพราะว่าอิ่มข่าวกระแสเคยเมื่อสักครู่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้ไปนั่งคุยกับทางด้าน พี่มหาสมปองท่านก็เผยให้อิ่มฟังว่าโอ้โห คำนี้คำเดียวเลยยกนิ้วโป้งให้เลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนเนี่ยจะไปสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันนะทุกคนในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ไป support ทำทุกคนไปดันยุส่งผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับกับเพชรชาวดินซึ่งหลายคนบอกว่าเอ้ยนี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบ คือ เราอยากจะฟังเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาหลายต่อหลายเดือนแล้ว และนี่แหละวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เราจะได้ฟังกันแล้วในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมครับทุกคนจ่อคิวรอจริงๆนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้อุ้มมี่เบงก็กำลังเดินทางครับไปที่จังหวัดชัยภูมิครับทุกคนเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจน้องกันเนาะวันนี้เดี๋ยวจะไปดูว่าอุ๋งอิ๋งจะมาขายบัตรด้านหน้าเวทีหรือเปล่านะครับ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ ไม่มีฝนเลยก็ฝากพ่อพ่อแม่ด้วยใครที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับสำหรับชัยภูมิเนาะอยู่ที่บ้านวังม่วง ตอนนี้พ่อการชัยได้มีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้จะแอบไปหาพ่อการชัยด้วยทุกคน เมื่อวานนี้พ่อการชัยมีการไลฟ์สดทำอะไรให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับในวันปิดฤดูกาลก็ไป support น้องกันตรงนี้ดีกว่า อย่างที่บอกว่าเหมือนที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละครับทุกคนเอาเงินที่โหวตต่างๆ ไปโหวตไปทำอะไรให้กับน้องดีกว่านะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นได้ได้พื้นที่สื่อกว่าอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยน้ำใจแบบเยอะแยะมากมายเนาะอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เปลี่ยนความคิดแล้วแหละก็เห็นหลายคนมาคอมเมนต์ในช่องทางของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเยอะแยะมากมายครับแล้วก็อุ้มอิ้มก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเนาะในวงการนี่แหละ ก็นั่นแหละครับเป็นกำลังใจแล้วก็อาจจะไปสนับสนุนแล้วก็ support นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันนะครับในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น หนัง นี่แหละคือการโชว์ skill ความสามารถของน้องจริง ๆ เลยกับภาพยนตร์คายอ้อนี่แหละครับทุกคนในการร้องไห้ในฉากที่น้องไหว้พิธีคายอ้อ เกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นพ่อนนท์ถึงร้องไห้ไม่หยุด เพราะฉะนั้นเชื่อว่าน้ำตาทุกคนจะไหลพรากในภาพยนตร์เรื่องนี้แน่นอนนะครับ ตื่นเต้นมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ฤดูฝนแล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ